สวัสดีครับทุกคน วันนี้มีชุดสุดคุ้มจาก PR9 มาแนะนำ ใครที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อดูแลสุขภาพ ต้องห้ามพลาดเลยนะครับ ภายในชุดนี้จะมีทั้งหมด สาม กล่องครับ เริ่มจาก BM9 Plus ซินไบโอติกส์ ช่วยดูแลสมดุลลำไส้และระบบขับถ่าย PETO ผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพที่อุดมด้วยสารอาหารจากธรรมชาติ BLIVO9 เสริมสุขภาพให้ร่างกายพร้อมใช้ชีวิตทุกวัน และพิเศษสุดๆเลยครับ เมื่อรับชุดนี้ไปจะได้ VEGGI X PLUS หนึ่ง กล่อง ฟรี ผักผลไม้รวมกว่า ยี่สิบสอง ชนิด บำรุงร่างกายให้สดชื่นทุกวัน ทั้งหมดนี้คือชุดสุขภาพสุดคุ้มจาก PR9 ครับ ได้ทั้งการดูแลระบบลำไส้ ภูมิคุ้มกัน และแถมฟรีผักผลไม้สกัดอีกหนึ่งกล่อง คือคุ้มมากๆ ใครที่รักสุขภาพต้องจัดแล้วนะครับ สนใจสั่งซื้อได้เลยที่ตะกร้าสินค้าได้เลยครับ สุขภาพดีเริ่มต้นได้ง่ายๆ ด้วย PR9